สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำแล้วก็แชร์ประสบการณ์คนที่มีปัญหาอาการหนาวในหนาวสั่นหนาวอยู่ในอกนะคะ ประสบการณ์ตอนนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของแม่ของเราเองนะคะ แม่ของเราเนี่ยอายุประมาณเกือบจะ60แล้วนะคะ ประมาณ58มีอาการหนาวในหนาวอยู่ในอกคือเป็นมาหลายปีหนาวอยู่ตลอดเวลา แต่คือเราเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ใช้สมุนไพรตัวนี้ สมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรต้มอาบคุณยายนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นสมุนไพรสำหรับคุณแม่หลังคลอดมันเป็นสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ เป็นไม้อยูไฟโดยเฉพาะ มันมีสรรพคุณแก้อาการหนาวในหนาวสั่นหนาวในอกสำหรับ คุณแม่หลังคลอดเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ไฟก็จะมีอาการนี้นะคะ ก็เลยแนะนำให้แม่ใช้ เผอิญว่าแม่ใช้อยู่แค่3วันอาบแค่3วันเท่านั้นเอง แม่หายจากอาการหนาวในหนาวสั่นนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์มาแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะ ปัญหานี้ก็เป็นโรคอะไรที่ทรมานเหมือนกันนะ เห็นแม่แบบมีอาการแบบโอ้โห เขาเจออากาศหนาวๆเจออากาศเปลี่ยนๆเขาจะหนาวอยู่ในอกหนาวหนาวเจออากาศเย็นๆไม่ได้เลยนะคะ แม่บอกว่าใช้ตัวนี้ไปแค่3วันอะ รู้สึกดีแล้ว อาการนี้ยังไม่กลับมาเป็นอีกเลยแม่พูดอย่างนั้นนะคะ ตัวนี้เอาไว้ต้มเป็นสมุนไพรต้มแล้วก็อาบ เอาไปแค่อาบแค่นั้นเองอาบอุ่นๆถึงร้อนมันจะได้ผลดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีอาการแบบแม่แอมเนี่ยให้ได้ลองใช้ เป็นสมุนไพร อาบใช้ง่ายๆไม่ต้องเข้าตู้อบไม่ต้องเข้ากระโจมนะคะไม่ต้องแช่แต่จริงๆแล้ว มันสามารถเอาไปเข้าตู้อบ เข้ากระโจมได้แล้วก็เอาไปแช่ตัวได้แต่ตัวนี้คือมันใช้ง่ายเพียงแค่เราไปต้มแล้วผสมน้ำเปล่า อาบอุ่นๆถึงร้อนเนี่ยมันจะได้ผลดีมากๆเลยนะคะก็อยากแนะนำคนที่มีอาการแบบนี้ได้ลองใช้คือประสบการณ์อันนี้คือจากแม่ของเราก็คือ ใช้แล้วดีใช้แล้วหายก็เลยอยากจะมา
วันนี้เราจะมาแกะห่อให้ข้างในสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นอะไรกันนะคะ
เวลาเราจะนำไปต้มนะคะเราไม่ต้องแกะผ้าออกนะคะเราไปต้มทั้งลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ
แกะเสร็จแล้วนะคะข้างในก็เต็มไปด้วยสมุนไพรค่ะ
ส่วนผสมในสมุนไพรต้มอาบคุณยายนะคะก็จะมีอยู่4ชนิดค่ะชนิดแรกเลยนะคะก็จะเป็นใบเตยอบ ตัวที่2ก็คือใบหม่อนอบตัวที่3ก็คือใบตองกล้วยตีบค่ะและตัวที่4นะคะเป็นตัวยาที่สำคัญในสมุนไพรในนี้เลยนะคะก็คือไม้ตัวยาสมุนไพรที่ได้จากทางภาคเหนือนะคะเป็นไม้อยูไฟโดยเฉพาะเลยค่ะก็จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆของคุณแม่หลังคลอดได้ดีเลยค่ะจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแก้อาการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะแล้วก็ช่วยขับน้ำคาวปลาค่ะแล้วก็ที่สำคัญลดน้ำหนักคุณแม่หลังคลอดได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะผ่าคลอดคลอดธรรมชาติทำหมันแท้งบุตรสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็ขอแนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่ทำงานแบบในออฟฟิศปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวสามารถเอาสมุนไพรตัวนี้ไปอาบก็ช่วยได้ดีเลยค่ะผู้สูงวัยผู้หญิงผู้ชายคนที่ไม่ท้องสามารถใช้ได้ค่ะแนะนำเลยนะคะสมุนไพรต้มอาบคุณยายค่ะ
คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ต้มอาบสมุนไพรคุณยายนะคะ เป็นสมุนไพรสำหรับคุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะเลยค่ะ ข้างในห่อก็จะเป็นไม้สมุนไพรอยูไฟโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นสมุนไพรของทางภาคเหนือจ้า มีวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่นำสมุนไพรนำไปต้มในหม้อนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ต้มให้เดือดนะคะ นับจากเดือด 15 นาทีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วให้ไปผสมน้ำเปล่า 15-20 ลิตร อาบอุ่นๆถึงร้อนจะได้ผลดีมากๆเลยค่ะ 1ห่อสามารถอาบได้ 7 ครั้งนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ตากแดดหรือว่าเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะผ่าคลอด คลอดธรรมชาติ ทำหมันสามารถใช้ได้เลยค่ะ คุณแม่ท่านไหนสนใจสามารถสอบถามได้ที่ inbox เลยนะคะ